More expectation. Instead of singing in the blue sky, I was like a bird captured in their dungeon cage.
โอเค สวัสดีครับผม วันนี้ผมฟีตีซินจะมาเล่นเกม Yume Nikki ใน part ที่เท่าไหร่วะ แปดละมั้งนะ ไม่ละเก้า <laughs> ไม่ได้นับอีกแล้วเซ็งเซ็งเซ็งโอเค เราจะอะไรเนี่ย กอดเมทัลเฮ้ย ปิดสิ สกายปิดเออ โอเค เข้าไป หลังจากที่ part ก่อนผมไปเก็บ stop light มาแบบเงียบๆนะ เพราะพ่อผมเข้าบ้านแล้ว โอ้ยเหนื่อย ไปยกของมา ได้ตังค์มาร้อยหนึ่ง อย่างเหนื่อยครับ ได้เสียงอาจจะเบาไปบ้างนะ เดี๋ยว bicycle อยู่ไหน อยู่นี่ โอ้ยมือสั่น เอา painkiller มาดิเฮียไม่ใช่ ไม่ใช่เดซี โอเค ต้องขอบอกแล้วผมดูมาก่อนแล้วนะ ผมดู walk through ของคนอื่นมาก่อนแล้ว ก็เลยพอจะรู้อะไรบ้าง เออ เอ่มเจอท่อเลี้ยว แล้วเดี๋ยวค่อยเข้ามาที่ท่อ อยู่ไหนวะ เฮ้ย อยู่ไหนวะ เฮ้ย อยู่ไหน ลองแฮจำได้ว่าอยู่แถวนี้ เชี่ยหลงทางละ กูหลงทางละ เพราะผมหลงทางละ ชิปหายครับ ผมว่าผมหลงทางละ เฮ้ยนี่แถวนี้แถวนี้อยู่แถวนี้ป่าวะ ไอ้เหี้ยฆ่าสายตาไปแล้วเอ้ยอยู่นั่นไงอยู่นั่นไง อยู่นั่นไงไม้กูจับซะดีๆลองแฮ แล้วกูไปทางนี้ต่อ ลงท่อเอาอะไรไม่รู้ ลงท่อ มันมีอะไรอยู่อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว ล็อกใช่เปล่า ไปดิมึงไปดิอ๋อเหี้ย สัตว์ นึกว่าอะไร เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรปะ ตัวอะไรวะสลามเหรอ แชปมือซ้าย จึก <gasps> What What the heck เดี๋ยว เอาแคทมาดิ เฮียไม่เกิดอะไรขึ้นฟลุต เอาอะไรได้ที่จะล่อมัน เหี้ยมันเป็นเหี้ยไอ้มึง ของแฮเด้ What the fuck เหมือนกับบอลเลย อ่ะฮะ ดึง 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 ไอ้เหี้ย เดี๋ยว มันเหมือนเยลลี่ใช่ปะ แดกแม่งแดกแม่งดิแดกมันแดกมันแดกมันดิ แดกมันดิเหี้ยแดกไม่ได้มึง กูเคี้ยวนะ ทำอะไรไม่ได้โธ่ หัว ทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน stop light ลองอยู่ จู้ ทำอะไรไม่ได้มึง เดี๋ยวก็เอาลมมาฝนตก ไปไปไป เปรี้ยงเปรี้ยงไม่เป็นไรเลย fuck กูที่มึงดิเชี่ยเอ้ย ไรประโยชน์เลยแหละ อืม ปั่นจักรยานกลับ อ้าวอะไรวะ เฮ้ย เอ้ามางี้ไม่บอก อะไรมีอะไรวะ มีอะไรวะ เฮ้ยตัวอะไรอะ เฮ้ยมันไปไม่ได้อะ เฮ้ยหวัดดี ดี มึงเป็นตัวอะไรเนี่ย ฮะ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย อย่าไปดิ ฮะ เฮ้ ไฟเขียวนะ ไฟแดงเลยมึงหยุดเลยมึง What มึงไปไหนวันนี้แล้ว เฮ้ยอะไรวะนี่มันคืออะไร เฮ้ย มาสิมาสิมาสิ เฮ้ยเฮียตกใจ เฮ้ยมันเปลี่ยนเหรอ ไม่ใช่มั้ง สงสัยตาฝาดเพราะเหนื่อย เอาเชียกลับที่เดิมนี่หว่า อ้าวเฮ้ย อ๋ออ๋ออ๋อผมเข้าใจผิดผมเข้าใจผิด หรือกูเข้าใจถูกแล้วว่าแม่งออกไม่ได้แล้ว ชิบหายแล้ว กลับไป save ก่อนดีกว่า ผมว่ากลับไป save ก่อนดีกว่า เดี๋ยวโอ้ย ไป save ก่อน โอเค save โอ้ยปวดแขน กลับไปนอน โอเคกลับไป เดี๋ยวเดี๋ยว เฮี้ยมาก เป้าหมายต่อไปของเรา มันอยู่ในห้องนี้เฮี้ยมากแม่งเร็วชิบหาย ไปอย่างนี้ขึ้นไป เป้าหมายต่อไปของผมเฮี้ยมาก เจอแล้วเลี้ยวใช่ปะ ใช่ปะ อ้าเจอเตียงเย้เจอเตียงแล้ว มันใช่เป้าหมายใช่ไหม หลับเอ้าเฮียเจอห้องอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมเจอห้องอะไรเนี่ย เฮ้ยมันไม่ไม่ใช่สิ่งที่ผมจะมานะ มันไม่ใช่เป้าหมายนะ เฮ้ยห้องเร็ววะ เฮีย เฮ้ย อะไรอะ ตึก อะไรอะ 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 อะไรอะอะไรอะอะไรอะมันคืออะไรอะมันคืออะไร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  มันคืออะไรมันคืออะไร มันคืออะไรมันคืออะไรมันช่องมิติสีดำ ผมเข้ามา และผมก็เจอปลุด โอ้ย ฟัก ฟัก ผมเจอช่องมิติสีดำ ผมเจอช่องมิติสีดำ ผมก็ต้องขึ้นกลับไป กลับไปโว้ย มันไม่ใช่ที่แทบจะมา ไอ้เหี้ย กูวาร์ปกลับมาที่นี่ได้อย่างไร ชิบหายแล้ว กูเจอช่องมิติบิดเบี้ยว อ๋อเข้าไปสิ เดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ดูก่อนว่าเอาไง ดูก่อนว่าเอาไงอ่ะ ต่อไปยังไงอ่ะ อืมขึ้นไป ผ่านเสา เจอเสานี่ตรงไปอีกอ้าว เฮีย เฮีย กูต้องตรงไปอีก fuck fuck เจอตัวนี้เลี้ยวครับ นี่นี่แล้วก็ตรงไป แล้วเราเจอพีระมิดแล้วก็เลี้ยวเหี้ยเหี้ย stop stop light stop ไว้แล้วก็ ตึ๊บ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  เพจ คนจิ๋ว เราก็ได้คนจิ๋วและเราก็จะเข้าไปในพีระมิดกัน ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรอยู่เดี๋ยวคนเอฟเฟกต์คนจิ๋วทำอะไรได้ เออ What อีกเหี้ยแยกล่าง เย็ดเย็ด อ้าวเหี้ยได้แค่หกตัวเอ้ยเจ็ดตัวเองเหรอ คนแค่ทั้งเจ็ด อ้าว คนแค่ทั้งเจ็ดเหรอ เหมือนมาลุยดันเจียน ดูสิ อ๋อตัวเดียวเย็ด ไม่เป็นไรจะมาเซฟ เฉยๆ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันเจอแล้วมันกูกลับเข้ามาที่เดิมเลยซับ รวยเอ้ย อีกสักอย่างเลยวะ